มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องบาทที่นี่
อืม
จากโมงพ่อใหญ่บ่ายสอง
อืม
สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีพี่น้องหอดปากทางเขานี่ละ
อืม
ข้างหน้าข้างหน้านี่ก็สิเป็นสนามกีฬากลางบ้านแพงแมันบ่พ่อใหญ่ผาน
เดี๋ยวแวะกันแป๊บเด้อ
แวะซื้อน้ำตาลก่อนว่าหันหาซื้อของอยู่พี่น้อง หาซื้อของ ให้พานไปซื้อน้ำตาลตำบักหุ่งมาสั่น วันนี้มากับสาวนิดพระล้านชัยพี่น้อง ไปหับสาวนิดพระล้านชัย พญาผานสิบอกกับเพิ่นหูเรื่องบ่เนี่ย
ฮะ
พญาผานเขาสิบอกกับเพิ่นหูเรื่องบ่ว่า คุณนะ เรายิ้มอย่างเดียว
แต่ก็มีแนวตื่มมาอีกเด้ คุณเปิดตู้
เออ เรามักสิมีของตืม คืออมเงินทอนนั่นเถอะ พญาข้ามผานเรามักอมเงินทอน กลับมาหอดเมียเราก็สิว่าโบเบเราก็สิว่าเนี่ย ให้ไปซื้ออันนึงเราก็สิได้อันนึง คุณเหรอเพิ่น
เอามาให้เมียสิวะ
ได้ยังมาเนาะ ได้ขวดหยัง
หืม
ได้ขวดหยัง
อันน้ำมันล่ม
น้ำอัดลมบ่
อืม
เอ้ยเนาะตะนาย ใส่หลังเงินทอน
โอ้ยอย่าพึ่งแล้วค่อยขับรถเด้ไม่งี้หน่อยเจ้าไม่อยากจะรับเงินทอนนี่เลย
จักเลยเนาะ พยายามมันเฟียดไปหมองอื่นก่อนนะเงินทอน
มีจักเทียอยู่บ่ข่อยขึ้นเจ้า
ระวังพ่อใหญ่เด้อ
หืม
วันนี้พ่อใหญ่คำผานเรารับปากแล้วพี่น้องว่าเราจะไม่ดื่ม no แอลกอฮอล์มื้อนี้ภาษาเราสิอยู่บ่ฮอดสามทุ่ม
อย่าเอาให้ข่อยเด้อ
ปีบางหันก็ได้หิวปีกกันตั้งแต่บ่ทันได้พอสองทุ่ม
ถ้าผู้ใดฮักข่อยแล้วก็ฮักเจ้าของ อันอย่าเอาเหล้าเอาเบียร์ให้ข่อย เขาบ่ด่าแต่ข่อยได้อข่อยสิบอกให้เขาด่าฮอดผู้เอาให้พุ่นเด้
หมดแล้วสนามกีฬากลางบ้านแพงพี่น้อง
เป็นเกียรติหลาย ที่ได้มาฮอดจอดถึง คือคักแต่แต่เศร้าแล้ว เพิ่นว่า
เป็นหยัง
คนหลาย
คนหลายบ่
อืม พุ่นน่ะเสียพาหน้าแพ้
เฮาบ่เข้าไปโดมดอกเนาะ หาบ่โจเพิ่นยากเฮาเข้ามานี่เลย
ฮะ เออ เข้านี้ก็ได้นี่นี่เข้านี้ได้ปะ เข้านี้ก่อนบ่
เพิ่นให้เข้าบ่นี่เข้าบ่ได้ตัวนี้พ่อใหญ่
เพิ่นให้เข้าบ่ บ่
อืม
อิฟไอแอล
เฮาสิเอารถไปจอดไสล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คิดก่อน
รับฝากรถว่าซั่นพ่อใหญ่หม้องนี้
อุ้ยเสียเงินซะนั่น
บ่
อืม
ถ้าว่ารับฝากรถเพิ่นว่ารับฝากเด้ล่ะ เพิ่นบ่ได้ว่าให้เช่าที่จอดรถเด้ล่ะ
บ่
อันตรายไฟฟ้าแรงสูงจะเห็นบ่นี่พ่อใหญ่ผาน
ก็เห็นอยู่
จะสิอวยรถมาหยัง
คอยที่กลับรถ เดี๋ยวอันมองนี่เพื่อนให้ฝากที่กันบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอางวดนั้นเฮาเสียบ่หึ
ฮะ
<laughs> งวดนั้นเฮาเสียบ่ มันต้องเอาของไปลงก่อนสันเด้เพื่อนให้เขาอยู่ดอก มา อ่านบ่ให้เขากะออกซั่นละ
ใส่สุ่ม
โอ้โอ้เอ้ยหลุมที่ว่าหันปลาตัวคือทั้งใหญ่ทั้งยาวตัวนี้
เออถึงตัวพี่น้องมาหอดจอดถึง
ใส่เต็นอัน
อลังการ
อันนั้นอยู่ไส
ใส่ละบ้านหักพอคุณคุณคุณท่าคุณ
หึ
คุณคุณคุณเห็นแล้วแมันบ่
แม่นบ่
แมนแมนคอยว่านั่นล่ะ
ข่อยคือสิขี่ไปทั่วแท้
เพิ่นให้มาจอดอยู่บ่พ่อใหญ่
ฮะ
เพิ่นให้มาจอดอยู่บ่
สิเครียดออกอยู่
ข่อยสิเคลียร์ออกอยู่ข่อยเอาของไปลงให้เพิ่นก่อน
อ๋อ
เอาเพิ่นถ่ายผู้ใดหมู่เจ้าคือบ่ไปถ่ายนำเพิ่นแน่นั่น
ไปทายจังไหนรถเพิ่นให้จอดอยู่
ติ
อืม
โอ้เห็น
เพิ่นหุ่มอีหยังล่ะพี่น้อง
ฮะ ปล่อยงูปล่อยงู
ฮะ
เพิ่นสิปล่อยงู
เพิ่นสิปล่อยงูติ
อือ
อ๋อตลกอะไรไง
อ๋อพี่พี่ใหญ่แม่นบ่ พี่ใหญ่เป็นตาย้านแม่นบ่ขอซื้อแล้ว
อยู่หันเบิดต้น โอ้ผิดพลาดแล้ว
นี่
ไปทางไหนเนาะบัดนี้พุ่นเด้
ระวังมันไงของเพิ่น
ข่อยสิเอารถออกจะได้บัดนี้
ผู้จัดการตัวนี้มาหอดมาเห็นผู้จัดการก่อนเลย
หืม
ผู้จัดการมาเดี่ยว
อ่ะอันนี้ให้น้องลูกน้ำ
สวัสดีค่ะ อันนั้นอันนั้นของฝากน้องลุงน้ำอันนั้นเอามาให้
อันนี้เสื้อโอ้
อันนี้เอาเอาอันนี้เอามาให้ปูแมวดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
นี่แนวมาให้ แรงดูจริงๆดูได้ดูดี
ป้า
ครับแม่
อ่ะไปกระโดดน้ำต่อนะหัว
เอาเอาปูสาด ป้าถึงโถ
ใครแล้วกรุณาใส่
ให้แล้วกรุณาใส่เป็นบ่ใส่เย็นนี่ล่ะ
ใส่น้ำเด้อค่ะเด้อ
โอ้ ขอบคุณหลายๆเอาไปยังมารับมอบก่อน
นะ
มารับมอบก่อน
ให้แล้วกรุณาใส่โชว์นะคะ
ขอบคุณน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะพี่น้องเอาเสือให้พี่ทีมงาน
อย่าเอาไปเก็บไว้
Mungkorn Esarn ให้คำผานแอดมินหน่อยขอบคุณหลายๆแอนโชว์โชว์เบิ่งกันหน่อยงามบ่พ่อใหญ่
โอ้ยงามมาเนาะ
ใส่โชว์ได้ไหมไปเก็บไว้ในตู้
ใส่โชว์ ไว้นะพี่
มันมันเอาไว้ตู้โซ่ได้ติ
มาเป็นไปไว้ตู้โชว์
บ้าน
โอ้
เด้
ฮักพ่อลูกคู่บุญ
ขอบคุณน้องลูกน้ำหลาย
จ้ะใส่ค่ะใส่ให้เบิ่งเนี่ย
ค่ะ
ๆตัวจริงสวยกว่าตัวจริงได้เลย
ใส่ใส่ใส่ ตัวจริงสวยก็ตัวจริง
งาม
ตัวจริงสวยก็ในจอวะ
เจอดีใจเลยก็ได้จอได้จอจะจม
อายะ วันนี้พ่อเบาหลายยายห้างได้บ่
เพิ่นอยู่ชลบุรีต่อเพิ่นมาหอดก่อนพญาคำผาน
ฮะ
เพิ่นอยู่ชลบุรีต่อเพิ่นมาหอดก่อน
แล้วก็จะเอารถไปจอดสนามกีฬา
หนูไปจอดอยู่ฟูนอยู่ข้างหลังเวทีพุ่นน่ะ
อ๋อ
ขนมาตั้งแต่เมื่อคืนผู้เดียวขนของมึงด้วย
เอามาผู้เดียวผมขึ้น
มาผู้เดียวขนของมาแต่ชลบุรีหอบมานี่
ป้า คือใจแท้
ใจคักบ่คักบ่
ผู้ซอยดิ
บ่มีนี่บ่ผู้ซอยนั่งอยู่นี่
มาเป็นหมู่ก้อนนี่ เป็นทางก็ขอมา
เอ้ยยังว่าไปมันนอนก็ไปก่อนยังวะ
ไปนอนอยู่บ้านพี่ชายแต่บ่ได้นอนอยู่นี่ ไม่ได้นอนอยู่
เดี๋ยวเอารถไปจอดกันเอากระมังรถไป
ฮะ
เป็นสาวบักฮุง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าถู
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ โอเพชรบัดแพง
แม่นครับโอแมนโอพระล้านใช่ดิ
โอ้ยโอ้ย
เออบ่เป็นโอพระราชชัยเด้
โคโลครับโคโลโคโล
ต้นโอ
อดีตผู้จัดการผู้จัดการโอครับ
คนละโอ
อันนี้โอเค
รถแห่ด้วยหนึ่งครับแม่นครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ อ่าถึงตัวตัวจริงอ่ะก็ตัวจริงจิแม่
ปากหวานอีกแล้ว
งามก็ตัวจริงงามก็ตัวอยู่นี่นั่น
พ่อใหญ่พานจะมีเงินบ่
ฮะ
ยี่สิบบาทให้แม่นั่นเองแล้วยอข่อยผู้งาม
นี่บ่
งามเหมือนทั้งคู่ละ
อันนี้อันนี้ก็ว่าเถ่า
ว่าหาบ่เห็นออกแม่ได้ยี่สิบนึง
ว่าบัดได้อันนั้นคือเถ่าหั่นเด้
ฮะ
บัดได้คลิปคือเถ่า
นั่นเจ้าเจ้าร้องสิเจ้าไล่สิบ่ได้น้ำลาวเจ้าไล่
อ้อไปก็แสน
บ่เสียแล้วเราว่าเจ้าบ่เท่านั่น
ฮะ
ตัวจริงบ่เถ่าไหมตัวจริงนี่บ่เถ่า
เสียแขกก็ได้เป็นหัวตาไห่กันเอง
ว่าเด้อเสีย
ฮะ
เดี๋ยวพ่อแต่เพิ่นหวงตะหมอบให้แม่
เป็นหัวตาไห่ว่าคันนี้
มากินตำบักหุ่ง
วางเบิ่งอยู่ในยูทูบคือ
เอ้ย
แล้วเสียเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งคือคุณคุณนะ
บ่ผู้งามปานนี้บัดตัวจริงคือผู้งามแท้
ป้าตับหู
พ่อใหญ่พันพ่อใหญ่ขับผ่านกับไผก่อนนี่
แอดมินน้อยอันนี้สาวนิดพลันใช่ค่ะ
เอิ้นตะวันได้เนาะ
เอาเอาฝากมาพี่น้องเพิ่นกำลัง ตำบักหุ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่คำผาน
ฝากไปซื้อนะ
จักเบิดเนาะข่อยจักรู้จักไป อันพ่อใหญ่คำผานเอิ้นตะวัน
ป้า
ครับขอบคุณหลายๆเด้อ
เพิ่นเพิ่นโอนเงินมาให้ซื้อน้ำให้พ่อใหญ่คำผานไปซื้อน้ำมาให้ทีมงานพันหนึ่ง
ซื้อน้ำมาเลี้ยงทีมงาน
เออ
ป้าถูก
แล้วโน้ตโจกให้กัน
สลายเห็นหน้าเราไป
เปิดกล้องแม่แม่
เปิดกล้องแม่แม่
เออไปแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปหาเงินก่อน
ป้าถูก ป้าจะ
โอเค
ป้าสัญญาไว้ซื้อให้เหมือนพนันแล้วว่า
โอเค มาโอเค
อันนี้แม่ก็บอกมานะมัว
มื่อนี้เสียมีเลยตั้งหลายตัว
ป้าก็บอกมานะมัวละบัดนี้
แล้วไปบ่ได้มาขายของเขามีสั่งของตอนเช้าทำบุญ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณหลายๆ
บ่ไปใส่เสียบ่ได้งานดอก
คุณแม่ยังเนี่ย
คุณแม่ร้านลาบเอลเออยู่ชลบุรี
อยู่ไสอยู่ชลบุรีบ่ ไอชลบุรี
แม่บ่พ่อได้สิโอนให้เพิ่น
แม่แม่
เพราะมีเงินสด
ขี่เมาคือว่าใหญ่คำผานั่นล่ะ
อ๋อเงินพันหนึ่งโอน
อยากก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่โอนมาโอเค
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะบ๊ายบาย
แม่แม่แม่นี่นะพันหนึ่งให้พ่อคำผานนะ
ในคลิปคือแจ้งตัวเท่าแต่สนดอก
เพิ่นว่าไปซื้อน้ำเด้น้ำหยังก็ได้เพิ่นว่า
เปิด พยาคำฐาน
ฮะ
พ่อตะมาหอดคือหมานแท้
หนึ่งพันบาท
พ่อตะมาหอดได้พันหนึ่งเลยแบบนี้ไม่
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
สัญญาว่า
สัญญาว่าสิบ่ให้เหลือ ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเนี่ย
ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ พ่อให้เพื่อนให้เอาไปซื้อน้ำ
เออกลับไปซื้อน้ำกระถือไว้ข่อยสิเอารถไปจอดโอ้ก็สิได้ไปเอารถไปซื้อคือเอาเนาะ
ก็สิเอาน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวจังถามเขาน้ำเพิ่นเอาน้ำอีหยัง น้ำเพิ่นเอาน้ำอีหยังเนี่ย
น้ำยังก็ได้ค่ะซื้อมาโหลดซื้อมาแจกแจกทีมงานงบพันหนึ่ง
แม่นบ่
เราไปหาน้ำยืมก็แต่งเข้าไปหิ้วไป
ผู้ได้กินน้ำมาได้ก็ซื้อน้ำมานั่นล่ะ อังพ่อ
กัน
ฮะ
มันจะล้ำ
มันประทันอะไร
มันจะดับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กเศร้าไปถามบ่รีสอร์ทอ่ะ
เจ้าจะเดินตากหลายเด้อ
ฮะ
มันจะแหลก
เด็กเศร้ารีสอร์ทไปถามบ่
บ่มีเดียวนี่แล้ว
ว่าสิบ่ได้เอา
รีสอร์ทหลังหลังนั่นเลยแล้วน้อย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 
สิบ่ได้อาบสวัสดีค่ะสวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ ยเราเจ้าจะไปเดินตากแดดหลายเด้อ
กินข้าวกองด้วย
สวัสดีค่ะ
แม่น
ค่ะมื้อแลง
เออมันจะดำ
นี่นี่บายบายบอแรงดอก
เขาเขากองอันนี้ช่องได้ค่ะช่องได้ค่ะช่องได้
เอื้องเอื้องสตอรี่ค่ะ
พี่เอื้องสตอรี่นะคะติดตาม
แล้วก็ไทยสุรินทร์สัญจรค่ะ
ปีที่แล้วก็มาเห็นเพิ่น
มาบริการข้าวกล่องเด้อวันนี้นะเดี๋ยวสัก
แม่นค่ะ
พี่เอื้องสตอรี่พี่น้องเพิ่นนี่ล่ะ
พี่กายกับมา
เสามีแห้ง
มาอ่าเฮ็ดเขากล้องแจกพี่น้องพี่น้องพี่เอื้องสตอรี่ติดตามได้ทางช่อง
เขตไทยได้ทองเนี่ยมันสีดำ
คนดังมา
YouTube
ช่องใหญ่ ได้ได้ได้จับอันนี้ก็มาแล้วมือนี่ได้ได้จับคนดังกับมามาแล้ว
เด้อ แต่ว่า มื้อนี้ต้องดูแลพยาคำผานซอยกัน
โอ้ยเอาเอาจับหลายมองแต่ โอ้ยมานมานแท้มือนี่ได้เจอคนดังคนเด่น เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย้ว
ฮะ
เดี๋ยวยืนตรงนี้เนี่ยคือการแต่งตัวนี้เท่หมดนะ
อืม
แล้วรอเจ้าออกแดดได้พ่อใหญ่
เอา เสือจังใดคือบ่มีมาแจก
ลอกได้ดิเอ้าจับเนี้ย
โอ้ ยบ้า
มันพลอยนางลบแตกปุ๊ อุ้ยเอารถไปจอดไหนนี่
รถจอดหลัง
เอ้าพี่น้องกันบ่สีคือสีคือกันเนี่ยพี่น้องกันบ่
สีกัน
เนี่ยพี่น้องกัน
โอ้
ดูดูวงเขาหน้าเดี๋ยวนั้น
พัดภาค พี่น้องที่พัดภาค
แยกกันไม่ออกเลยนะนี่ว่าใครเหงากัน
อันนี้อันนี้จะต่อไปก็จะไปอยู่ร้อยเอ็ดเหมือนกันแหละ
คือปล่อยเนี่ยปล่อยตัวหลายแท้ เห็นว่าฟ้าแฝดกันนะคือปล่อยเนี่ยปล่อยตัวแท้
ค่อยรอกระเจ้านั่นแหละ
มา
กินกันบ่ลงมันกินกันบ่ลง
นี่เด้เด้เด้รถไปจอดนี่ หลังบอก
เดี๋ยวสิได้เอาไปซื้อน้ำให้เพิ่นอยู่เอา
เราไปจอดหันละกันเขาไปหัน เขามานี่
ไปซื้อร้านส่ง
กินน้ำบ่บัดนี้เลิกกินน้ำได้บัดนี้กินข้าวแล้วเลิกกินน้ำ
ที่น้ำยังไงจะพาไปซื้ออยู่แต่น้ำเป็นฟองๆน้ำชาอะไรประมาณ
อันนี้รอกินน้ำ
นะเป็นฟองๆ
มันบดีดิ
นี้
น้ำเปล่าบ่
บดีบดี
น้ำบูดบ่มันเป็นฟอง
เขาบด่าแต่ตะข่อยนี่เขาด่าเขาเจ้าคนนะ
โอ้ค่อยหมดเวลาการงานแล้ว
จะบอกข่อยนี่แหละ
หมดเวลาการงานแล้ว
พี่กายปิดฤดูกาลอยู่ฮอดหาโมงครึ่ง
มา
เขาล็อกขึ้นรถเอาบ่ได้
ว่าให้ลอกหิวปีก พ่อใหญ่เอารถไปซื้อน้ำก่อนบ่ ตำฮงตำฮงฮะให้มันได้หลายๆบาทก่อน เอาสิมีอีกอยู่บ่คือ
แต่ได้หลายบาทก็อาเธอก็จะโอนมาอีกเนาะอาเธอก็จะโอนมาสมทบ
ให้หลายบาทก่อน ถ้าถ้ากินมื้อแรกติ
อ่าอาเธอ
ถ้ากินมื้อแรกเฮาติ
สมทบ สมทบอัน
สมทบเป็นวะ
อ่านั่นละนั่นละ
ขอบคุณเอฟซี พลังรัก
ขอบคุณขอบคุณแม่แมว
ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
พลังเงียบ
อ๋อ พลังเงียบ
นะคะ แม่แมว ร้านลาบ แอล เอ สีละค่ะแม่นบ่
แอล เอ แอล เอนี่มาจากร้อยเอ็ดบ่
แอล เอ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
แม่นบ่
ร้อยเอ็ดจ้ะ
โอ้คนร้อยเอ็ดไปอยู่ศรีราชา
ศรีราชาไปเปิดที่ไปเปิดกิจการอยู่ศรีราชา
ปา ด ปาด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 
ร้านลาบเพิ่นสนับสนุนค่าน้ำค่าเครื่องดื่มให้กับทีมน้ำทีมงานบรรทัดคอลูกคู่บุญหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทพี่น้อง รับรองมือแรงนี่จักไผเป็นไผ
เอาหนูเด้อ
<laughs> จักผู้ใด
เบิ่งคอยเด้อ
บ่เอ้ยบ่เป็นหยังดอกเอ้ยเป็นห่วงแต่พญาคำผาน
มื้ออื่นเด้อ คอยคอยผู้เดียวเด้
บ่
คอยขับรถผู้เดียวเด้
บ่โตโตกับสิบ่แห้งหลายพญาคำผานเราแห้งหลายเลย
<laughs> เอ็งบ่ได้นอนอยู่
เอากองกันอยู่นี่ละเฮา
เบิดมื้อบ่ได้นอนอยู่เฮาสินอนกองกันอยู่นี่แหละ
เออกองกันอยู่นี่ละ
เอาหมอนผ้าห่มมัดนี่
เออ
นอนอยู่นี่ล่ะ
นั่นล่ะพี่น้องผู้ใดเดินทางมากินตำหุ่งกลับมาแวะซุ้มบ้านฮักพ่อลูกครูบุญน้องลูกน้ำเป็นเป็นโตตั้งโตตีพี่น้องเห็ดลงทานส้มตำแซ่บๆเพิ่นมีฝีมือการตำส้มตำตัวน้องลูกน้ำ
นี่แหละหมองซุ่ม ลูกคู่บุญ จ้ะ ค่ะ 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 ฝนมาบ่หวาดบ่ไหวหลายแห้งมึงดู
นั่นล่ะบาทที่นี่
เดี๋ยวแต่ผู้แผนกซับเดี๋ยวแผนกซับ
พี่น้อง ส้มตำเต็มเลย
เงืองฮะ
ขอให้น้องน้ำเจริญเจริญบัดที่นี่เนาะเห็นลงทานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
รวยๆกลับไปเปิดร้านกันรวยๆพวกเรารวยแล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
จังสันล่ะพี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะอนุโมทนาสาธุ
ขอบคุณค่ะยังบ่ได้มีแค่นี้เด้เดี๋ยวก็ตามมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตามมาอีกว่าสั่นป้า
เดี๋ยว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 มีตามมาสมทบอีก
มือแรกมวนแท้แมันบ่เฮา
มวนในวันแท้เดี๋ยวมี
มวนแขนแขนเลย
เดี๋ยวจากคุณอุ้มอิ่มข่าวกระแสจะมาสมทบอีก
โอ้โหกำลังเดินทางมาอยู่น้องอุ้มเอี้ยมกำลังเดินทางมาอยู่
กำลังเดินทางมากำลังเดินทางมา จ้า
อ้าวพอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ
จ้า ค่ะ